สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วครับใน อี พี รีวิวสนามครับ หลังจากห่างหายกันไปนานอีกเช่นเคยนะ ซึ่งสนามแห่งนี้ครับ เป็นสนามของทีมในจังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้วนะ ซึ่งโอ้โห ถือว่าเอาใจแฟนคลับชาวกาญจนบุรีอย่างเต็มที่เลยนะ ซึ่งสนามที่แล้วครับ แอดได้รีวิวสนามของ บี พี กาญจนบุรีไปนะ แต่ อี พี นี้ครับเป็นสนามของกาญจนบุรีซิตี้ เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในไทยลีกสามโซนภาคตะวันตกนะครับ เขาน้อยสเตเดี้ยมเหรอครับ ก็เป็นผลงานของเพจ PES TPL Editor เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ทำสนามแห่งนี้ขึ้นมาแจกฟรีนะครับ อีกเช่นเคยเลยย้ำครับว่าสนามแห่งนี้แจกฟรี ใครสนใจเพื่อนๆสามารถไปติดต่อหรือว่าไปดูที่หน้าเพจได้เลยล่ะครับ ซึ่งทีมกาญจนบุรีซิตี้เนี่ยครับก็มีนักเตะเก๋าๆหลายคนเลยครับ อย่างเช่นดาสกรทองเหลาสุชาวนุชนุ่มนี่แฟนไทยลีกที่ดูมานานๆจะรู้กันเป็นอย่างดีแหละครับ อดีตทีมชาติไทยกันทั้งคู่เลยนะ มาเดี๋ยวเราจะมาดู detail สนามกันครับว่า มีตรงไหนที่มันเหมือนจริง สมจริงกันบ้างล่ะครับ ซึ่งแอดได้ดูมาคร่าวๆแล้วนี่โอ้โหถือว่า detail รายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างที่จะสมจริงมากๆล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดมข้างหลังนะ เดี๋ยวเราจะไปซูมดูรายละเอียดกันอีกทีล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดต่างๆในสนามที่เพจ PES TPL Editor เขาได้ใส่เข้ามา แอดจะมาอธิบายก่อนนะว่าทีมที่แอดเล่นเนี่ยมันมีมาได้ไง ไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีซิตี้หรือว่า บี พี กาญจนบุรี เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแอดมีทีมสองทีมนี้ได้อย่างไร แอดเล่น patch Let's Go Patch หรือว่า PES TPL Patch ของชายน็อตนะครับ เขาก็จะมีทีมในไทยลีกสามหลายทีมเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่สองทีมนี้นะ แล้วก็ทีมต่างๆในไทยลีกสามนี่ถือว่ามีหลายทีมครับ ก็เหมือนเดิมนะ เพื่อนๆ ใครสนใจสามารถไปติดต่อได้ที่เพจ PES TPL Patch หรือว่า Let's Go Patch ของชายน็อตล่ะครับ ไปติดต่อกันได้เลยนะ มาเดี๋ยวเราจะมาดู detail ของสนามแห่งนี้กันล่ะครับ ที่เพจ PES TPL Editor เขาได้ทำขึ้นมาเดี๋ยวดูมุมสูงกันก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับแฟนๆชาวกาญจนบุรีครับ ที่เคยไปดูที่สนามว่าอย่างไรครับ เหมือนไหมครับ เป็นอีกหนึ่งสนามในลีกภูมิภาคที่ทำขึ้นมาได้ เหมือนมากๆล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น detail ในสนามหรือว่า detail ด้านนอกเนี่ยเขาก็ใส่ที่ทำการองค์การบริหาร ส่วนตำบลเขาน้อยเขาก็ใส่เข้ามาแล้วที่สำคัญโดมด้านหลังก็เหมือนนะ ก่อนที่จะไปดูด้านนอกมาดูด้านในกันก่อนละกัน เอาเป็นเริ่มจากสแตนตรงข้ามฝั่งประธานเนาะ เขาก็ใส่ในเรื่องของ detail ป้ายของกองเชียร์ล่ะครับที่นี่บ้านถ้ำนะแล้วก็มีป้ายผู้สนับสนุนและที่สำคัญครับทางเพจ PES TPL Editor สนามเนี่ยเขาแจกฟรีก็จริงนะเพื่อนๆอย่าเอาไปขายนะครับ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันเนาะทางเพจเขาได้ทำขึ้นมาแจกให้พวกเราได้เล่นกันเป็นฟรีแล้วก็อย่านำสนามนี้ไปขายกันนะครับถือว่าช่วยๆกันเป็นกำลังใจให้เพจ PES TPL Editor ได้รังสรรค์สนามสวยๆนี้ขึ้นมาอีกละครับ มาดูตรงนี้กันต่อตรงนี้เขาเป็นศาลาอำนวยการสนามกีฬานะโอ้โหถือว่า เนี่ยโดยรวมที่แอดดู detail แล้วอะเหมือนของจริงมากครับโอ้โหเพจ PES TPL Editor แน่นอนอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น detail ดูครับรถรถยังใส่มา detail ของพวกรถที่มาจอดของแฟนบอลน่ะ ยังใส่เข้ามาโอ้โหและตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของสแตนทีมเยือนล่ะครับในส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นในเรื่องของตะข่ายหรือว่าตะแกรงเหล็กกั้นบอลล่ะเนาะว่าสนามระดับภูมิภาคนี่ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้มีสแตนรอบด้านอยู่แล้วล่ะครับเขาก็ใส่ในเรื่องของผู้สนับสนุนมาล่ะเนาะโอ้โหก็ถือว่าเหมือนนะครับถือว่าสมจริงอีกหนึ่งสนามเลย มาดูสแตนฝั่งประธานกันบ้างครับที่มีหลังคาล่ะเนาะถึงแม้ว่าหลังคาไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดแต่ก็ถือว่าเป็นสนามที่มีความจุไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับสนามเขาน้อยสเตเดียมเนี่ย ดูครับเวลากองเชียร์เต็มสนามมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะดูครับทางด้านอุโมงค์ตอนนักเตะเดินออกก็ถือว่าทำมาสมจริงเลยโอ้โหแล้วมีจอ แอล ซี ดี ด้วยนะ อยู่ตรงนี้แหละครับกาญจนบุรีซิตี้นะฉายาก็เสือดำแหละครับเหมือนเดิมครับก็มี detail ของซุ้มมานั่งสำรองมีกระติกน้ำด้วยนะทั้งฝั่ง away แล้วก็ฝั่ง home หรือว่าทีมเหย้าและทีมเยือนล่ะครับโอเค detail ในสนามเนี่ยก็ลักษณะประมาณนี้แหละเนาะตรงนี้ก็เป็นป้ายกองเชียร์แหละครับพยัคฆ์ร้ายแห่งเขาน้อยกาญจนบุรีซิตี้ครับโอเคในสนามประมาณนี้ไปดูรอบสนามกันบ้างครับ detail รอบสนามเนี่ยแอดค่อนข้างที่จะชอบนะสำหรับเพจ PES TPL Editor เขาทำมาเนี่ยหลายๆสนามแล้วนะเนี่ยดูครับด้านนอกด้านในเขาก็ใส่ detail มาถือว่าก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้านนอกก็ยังใส่มาครับดูครับสมกับเป็นสนามในลีกภูมิภาคจริงๆนะก็เป็นในเรื่องของการจอดรถด้านรอบสนามแล้วเราจะมาดูตรงนี้กันครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อยเนี่ยเขาใส่มาด้วยอ่ะเสาธงโดมด้านหลังรวมถึงแท้งน้ำประปาโอ้โห detail ไม่ต้องสืบแล้วครับสมจริงเหลือเกินนะรวมถึงภูเขาด้านนอกแล้วเนาะไปดูมุมไกลๆดีกว่ามันจะได้เห็น ทั่วถึงแล้วเนาะดูครับถือว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งสนามที่ทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนมากและที่สำคัญแจกฟรีนะครับย้ำว่าแจกฟรี และอีกหนึ่งเวอร์ชันโอ้โหแอดเกือบลืมพูดไปนะเป็นเวอร์ชันที่ ไอเวอร์ชันเนี่ยแอดโหลดมาเป็นเวอร์ชันหญ้าสวยมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะเป็นเวอร์ชันหญ้าแบบแห้งๆที่สมจริงกับสนามลีกภูมิภาคนะดังรูปที่ขึ้นมาเลยเพื่อนๆสนใจโหลดเวอร์ชันไหนสามารถโหลดได้เลยนะครับเขามีสองเวอร์ชันให้เราได้โหลดกันนะ มาช่วงท้ายคลิปครับเดี๋ยวแอดจะมาอธิบายเหตุผลที่แอดหายไปไหนล่ะครับช่วงนี้แอดไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปเลยนะ ช่วงแรกที่แอดหายไปคือแอดไปซ้อมรับปริญญาแล้วก็เคลียร์งานต่างๆที่แอดได้ติดค้างไว้นะครับตอนนั้นนะซึ่งตอนนี้แอดก็ได้ผ่านพ้นในการรับปริญญามาแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงการหางานของแอดนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์การเตรียมตัวในการสัมภาษณ์งานมันก็ต้องใช้เวลาใช้การศึกษาใช้การเตรียมพร้อมเลยเนาะ แอดก็แบ่งสมาธิไปทำตรงนั้นซะเยอะนะแต่ใน YouTube เนี่ยแอดก็ไม่ได้ทิ้งนะครับถ้าแอดได้ตารางเวลาที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนหรือว่าได้งานแล้วและได้เวลาวันหยุดที่ค่อนข้างชัดเจนนั่นแหละแอดจะเอาตาราง YouTube เนี่ยไปใส่และจะทำคลิปเหมือนเดิมนะครับไม่ทิ้งแน่นอนเพื่อนๆก็ขอให้รอกันไปก่อนนะครับช่วงนี้คอนเทนต์ที่แอดทำได้นะช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรีวิวสนามเลยนะเนาะแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ Master League คุมทีมหรือว่า Become a Legend มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะไอ้ตรงนั้นล่ะแอดก็จะรอตารางงานที่มันชัดเจนก่อนล่ะครับโอเคสำหรับ อี พี รีวิวสนามเขาน้อยสเตเดียมของทีมกาญจนบุรีซิตี้แอดก็ต้องขอตัวจบไว้และขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ล่ะครับสุดท้ายนี้ แอดก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้กับคลิปนี้กด Subscribe ให้กับช่อง RUOZIL ด้วยนะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมกันละเนาะแอดก็คาดว่าน่าจะช่วงหลังสงกรานต์นี่แหละน่าจะได้งานที่มันแน่นอนได้ตารางงานที่มันชัดเจนแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาสานต่อการคุมทีมกันว่าเราจะเอายังไงกันต่อละครับโอเคสำหรับ อี พี นี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ